ครับสวัสดีครับ วันนี้เราจะนำรถ BYD SEALION เจ็ด นะครับ ไปเปิดเต็นท์ท้ายรถนอน เพื่อรอชมพระอาทิตย์ขึ้นก่อนใครที่ผาชนะไดนะครับ ที่ผาชนะไดนะครับ ก็จะมีรอบในการขึ้นลงนะครับ รอบที่หนึ่งนะครับในการขึ้นนะครับ ก็ขึ้นตั้งแต่ตีสี่ครึ่งถึงหกโมงครึ่งนะครับ รอบที่สองก็สิบโมงครึ่งถึงบ่ายโมงนะครับ รอบที่สามก็สิบหกนาฬิกาถึงสิบแปดนาฬิกานะครับ ส่วนในรอบลงนะครับ ก็จะมีตอนเจ็ดโมงครึ่งถึงเก้าโมงครึ่งครับ รอบที่หนึ่งครับ รอบที่สองก็ สิบสี่นาฬิกาถึงสิบห้านาฬิกานะครับ ส่วนรอบที่สามก็ สิบเก้านาฬิกาถึงเก้านาฬิกาสามสิบนะครับ แล้วจะมีรอบขึ้นรอบลงอยู่นะครับผม
นั่นจอดรถรอ โอเคครับ
ครับเหตุผลนะครับที่มีรอบในการขึ้นลงครับผาชะนะไดครับ ก็จะมีระยะทางที่รถที่ไม่สวนเลนกันนะครับ ก็มีประมาณ สิบสาม กิโลนะครับตัวนี้ รถไม่สามารถสวนเลนกันได้ครับ ก็ต้องมีรอบในการขึ้นในการลงนะครับผม เรามากางเต็นท์ท้ายรถนอนกันนะครับ คืนนี้นะครับ ที่ผาชนะไดนะครับ ตอนนี้ก็ตีสองกว่าๆนะครับ เดี๋ยวเรามาชมเดือนกันก่อนนะครับ ก่อนที่ตอนเช้าที่เราจะไปชมพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ
ดูในรถครับว่าสว่างแค่ไหน ติดฟิล์มแปดสิบที่แถมมานะครับ
เดี๋ยวเราเข้าไปนอนในรถนะครับ เพื่อ ชมเดือนนะครับในรถนะครับ โดยเราเปิด หลังคาสลูปนะครับ ติดฟิล์มไว้ที่ แปดสิบ นะครับ ก็สามารถมองเห็นเดือนได้นะครับ
โอเค จะชาร์จหมุนรอพี่เดินชาร์จ
ตอนที่ห้าครึ่งนะครับ เราก็จะเดินไปชมตะวันขึ้นนะครับ ที่ผาชนะไดนะครับ ระยะในการเดินครับประมาณ แปดร้อย เมตรนะครับ เขาจะทำสะพานให้เราสามารถเดินไปถึงที่ ดูตะวันขึ้นได้เลยนะครับ
ขึ้นมาเนี่ย นั่นก็
ผาชะนะไดนะครับอยู่ในอุทยานผาแต้มนะครับ ในจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ผาชะนะไดครับจะติดอยู่กับแม่น้ำโขงนะครับ เป็นที่แรกๆของประเทศไทยนะครับ ที่มองเห็นอาทิตย์ขึ้น ก่อนใครนะครับ เราไปชมกันครับ